นะโม ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วันนี้เราก็จะได้ ปรารภธรรม หรือว่าในส่วนของ พระสูตรในส่วนของพระไตรปิฎกเล่มที่ 21 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 13 ฉบับมหาจุฬานะ อังคุตตริกาจตุกะนิบาตว่าเรื่อง ภัย ว่าด้วยภัย อันนี้ท่านเตือนภิกษุใหม่ แล้วก็ภิกษุที่ใหม่หรือเก่าที่ว่าบวชแล้วก็สึกไปแล้วก็เพราะทนต่อ คำสั่งสอนไม่ได้อะไรทำนองนี้เนาะ ท่านจึงเรียกว่าภัยเป็นข้ออุปมาให้ศึกษาง่าย หรือว่าเป็นเรื่องของอัตตาตัวตนของแต่ละบุคคลนะก็ในการที่ ลงหรือว่าเจอเข้าไป ทีแรกก็บวชมาแล้วจะเอาพระนิพพานพอเจอเหตุการณ์ภัย ก็เลย ต้องหนีก่อน เพื่อให้เวลาของเรามันมีคุณค่าเราก็จะได้เข้าเรื่อง ในพระสูตรนี้ ก็คือว่าองค์บรมครูศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภัยสี่ประการนี้ที่คนเนี่ย ลงไปในน้ำเนี่ยนะเราต้องลงน้ำอาบน้ำสงน้ำกินข้าวอะไรพวกนี้นะ ก็ต้องพบภัยสี่ประการบ้าง อุมิภัย ก็คือภัยจากคลื่น กุมภีละภัยคือภัยจาก จระเข้แล้วก็อาวัฏภัยภัยจากน้ำวนสุกุกา ภัยก็คือภัยจากป่าร้ายคือว่าภัย ภิกษุทั้งหลาย ภัยสี่ประการนี้แหละที่ คนลงไปในน้ำจะได้ประสบพบเจอฉันใด ภิกษุทั้งหลายภัยสี่ประการนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันแล ที่กุลบุตรบางคนในโลกนี้ มีศรัทธาในเบื้องต้นออกบวชจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยนี้ที่พึงประสงค์ ภัยสี่ประการคืออะไรบ้างอุมิภัยกุมภีละภัยอาวัฏภัยและก็สุสุกาภัยอุมิภัยคืออย่างไรภิกษุทั้งหลายคือกุลบุตรบางคนในโลกนี้ มีศรัทธาออกบวชจากเรือนเป็นบรรพชิตคิดว่าเราถูกชาติก็คือความเกิด ชราก็คือความแก่ มรณะก็คือความตายโศกะ ความเศร้าโศกปริเทวะ ก็คือว่าความคร่ำครวญร่ำไรทุกข์ก็คือความทุกข์กายทุกข์ โทมนัสก็คือความทุกข์ใจ อุปายาสความคับแค้นใจครอบงำตกอยู่ในกองทุกข์ นะทีแรกก็เห็นว่าโอ้ยมีทุกข์นะบาดังปาดาเข้ามาโอ้ยนั่งพิจารณาคิดในจิตคิดในใจว่า เอ๊ะเหตุไฉนเนาะเราพึงจะทำกองทุกข์ทั้งหมดเนี้ย ให้หมดสิ้น จะพึงปรากฏกับเราได้ ก็คือว่าในจุดประสงค์ก็คือต้องการที่จะหมดจากกองทุกข์ ให้เห็นทุกข์ออกจากทุกข์เถอะ แล้วก็ ท่านก็ได้ออกบวชแล้วเป็นพระใหม่ เพื่อนสหพรหมจารีก็ตักเตือนพร่ำสอน เธอผู้บวช ยังเป็นพระใหม่อยู่นั้น เธอนี่นะพึงก้าวไปอย่างนี้พึงถอยกลับมาอย่างนี้ พึงสำรวมกาย พึงดูแลอย่างนี้นะจะไปดูแลนะ พึงเหยียดดู พึงเหยียดแขนออกเหยียดแขนเข้า อย่างนี้พึงยืดหรือว่าเหยียดออกไปอย่างนี้พึงทรง ผ้าสังฆาติ แล้วก็ถือบาตรแล้วก็จีวรอย่างนี้ออกไปรับบิณฑบาต เพื่อความสำรวมระวัง คิดอย่างนี้ว่า สมัยก่อนเรานี่นะเป็นคฤหัสถ์ผู้มีความรู้ เป็นผู้ร่ำรวย นะเขาเรียกว่านึกไปก็คิดถึงอดีตของตนเองร่ำรวยมีแต่เราสอนคนอื่น มา พอเรามาบวชเป็นพระใหม่เนี่ย มีแต่พระ รุ่นลูกรุ่นหลานมันคอยเตือน สติคอยพร่ำสอนนะ คอยเตือนเราอยู่เลย เมื่อก่อนนี่เราเนี่ยมีจะเตือนผู้อื่นสอนผู้อื่น ก็ภิกษุเหล่านี้มันก็ข่าวลูกข่าวหลานอันนี้เนาะข่าวลูกข่าวหลานนี่ก็คงจะเห็นว่า โอ้เขาลูกเขาหลานเนี่ยพระ บวชมามีหน้าที่การงานมีอายุก็เลยเห็นว่า มากกว่า ก็เห็นว่าโอ้พระที่บวชนี่เป็นข่าวลูกข่าวหลานจะมายังมาตักเตือนพร่ำสอนมันจะมารู้อะไรเท่ากับเรานั่งคิดพิจารณาไปไม่บำเพ็ญกรรมฐานภาวนาไม่ศึกษา พุทธธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือนั่งโกรธเนี่ย ขุ่นใจเคืองใจไม่พอใจ หมู่พระที่ท่านบวชก่อน คอยเตือนระเบียบวินัยเลยหงุดหงิดไม่พอใจบอกคืนลาสิกขาก็คือสึก กลับไปเป็นคฤหัสถ์ อันนี้เรียกว่าภิกษุผู้กลัว นะอุมิภัยก็ถูกภัยแหละถูกภัยมันครอบงำนะจึงบอกคืนลาสิกขากลับไปเป็นคฤหัสถ์ อันนี้คำว่าอุมิภัยนี่เป็นชื่อของ ความโกรธและก็ความคับแค้นใจความคับเคืองใจ นี่เรียกว่าอุมิภัยยังมีอีกภิกษุ ก็กุลบุตรในโลกนี้ ที่บวชเข้ามาเนี่ยนะ ก็เรียกว่ากุมภีละภัย กุมภีละภัยเป็นอย่างไรคือกุลบุตรบางคนในโลกนี้เริ่มต้นเข้ามาบวชด้วยมีศรัทธาออกบวชจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตคิดว่า เราเนี่ยถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวทุกโทมนัสอุปายาสครอบงำอยู่ในกองทุกข์แหมมีแต่ทุกข์ดังประดังประเดเข้ามา ทำอย่างไรเนาะเราถึงจะออกจากกองทุกข์ทั้งหมดนี้ หรือว่าทำที่สุดแห่งทุกข์ทั้งหมดนี้ให้สิ้นสุดลงไปได้ คือเราไม่อยากมาเกิดอยู่ในโลกนี้ เพราะความทุกข์มันปรากฏอยู่กับเราตลอดเลยพอต่อมาเขาได้บวช พอบวชแล้วเพื่อนพรหมจารีนะเป็นพระใหม่นี่เนาะท่านก็ตักเตือนพร่ำสอนบวชแล้ว พึงประพฤติสำรวมกายสำรวมวาจาอย่างนี้คือสิ่งนี้ นะ องค์นี้นี่เขาเรียกว่าสิ่งเนี้ย พึงฉันสิ่งนี้ไม่พึงฉันสิ่งนี้ เธอผู้บวชมาเนี่ยพึงศึกษา นี่พึงบริโภคสิ่งนี้ก็ไม่ควรที่จะบริโภคสิ่งนี้ที่เธอ พึงลิ้ม เนี่ยลิ้มในเวลาไหนก็ชิมกินนั่นแหละ สิ่งนี้เธอไม่พึงลิ้มสิ่งนี้เธอพึงดื่มนะน้ำปานะไอ้นี่ดื่มได้เวลานี้ได้ไหม เอาน้ำปานะอันนี้เวลานี้ดื่มไม่ได้กับสิ่งที่เป็นกัปปิยะ คำว่ากัปปิยะก็คือว่าของที่สมควรที่จะฉันได้ เธอก็ถูกเขาสอนอีกว่าอ้าวสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นอกัปปิยะท่านอย่าได้ไปฉันนะ เธอพึง ไม่พึงไม่พอใจไม่พึงฉัน ถูกตักเตือนอยู่บ่อยๆว่าสิ่งเป็นกัปปิยะเธอพึงบริโภค สิ่งที่เป็นอกัปปิยะไม่พึงบริโภคสิ่งเป็นกัปปิยะพึงลิ้มสิ่งที่เป็นอกัปปิยะ เธอเนี่ยไม่ควรเลยจะไปชิมไปฉันไม่ได้ สิ่งเป็นกัปปิยะเธอพึงดื่มพึงฉันสิ่งเป็นอกัปปิยะเธอไม่พึงดื่มไม่พึงฉัน ในเวลานี้นะ เธอไม่พึงฉันนอกเวลา เธอพึงฉันในเวลาหรือว่าบริโภคในเวลาอันเหมาะสมเธอพึงไม่บริโภคนอกเวลาฉันนอกเวลานะ เธอพึงลิ้ม พึงฉันในเวลา นะเธอไม่พึงฉันนอกเวลาเธอพึงดื่มอันนี้ควรดื่มในเวลา อันนี้ไม่ควรดื่มนอกเวลา เธอก็นั่งคิดฟังหลวงท่านพระพี่เลี้ยงเตือนสติอย่างนี้นะ เตือนสติอย่างนี้ว่าโอ้ยสิ่งที่ พระ รุ่นพี่พระพี่เลี้ยงท่านเตือนสติเราเนี่ยนะ เมื่อก่อนเราเป็นคฤหัสถ์ มั่งคั่งบริบูรณ์สมบูรณ์ของกินของใช้ของบริโภคว่าไอ้สิ่งนี้ก็กินเวลาไหนเราจะกิน เวลาไหนของเราก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องมาเคร่งครัดเหมือนอย่างนี้ แม้แต่ของดื่มเราจะดื่มเวลาไหนก็ได้ไม่ดื่มเวลาไหนก็ได้แล้วก็สิ่งที่เป็นกัปปิยะก็อกัปปิยะก็ฟังดูแล้วก็ มึนมึนหัวที่เราจะบริโภคก็คือฉันนะบริโภคกบฉัน เป็นพวกอาหาร นะ ท่านก็บอกโอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ท่านห้ามของเราเนี่ยเมื่อก่อนเรามีเยอะ เนี่ยที่เราเป็นคฤหัสถ์นะมีทั้งการของดื่มของฉันของบริโภค เราจะกินในเวลาไหนนอกเวลาได้เวลาก็ได้ทั้งนั้นลิ้มในเวลานอกเวลาดื่มในเวลานอกเวลา สิ่งใดที่ประณีตไม่ว่าจะเป็นของเคี้ยวหรือของบริโภคที่คหบดีผู้ มีศรัทธาถวายแก่เราในเวลาและนอกเวลา ภิกษุเหล่านั้นภิกษุท่านนั่งคิดอย่างนี้ก็เหมือนปิดปากแม้ในสิ่งของเหล่านี้เธอนี่มันโกรธ นะ โกรธ หงุดหงิด ขัดเคืองไม่พอใจ บอกคืนลาสิกขากลับเป็นคฤหัสถ์ดีกว่าเดี๋ยวเรามาทำบุญก็ว่านะ นี่เรียกว่าภัยกลัวละกุมพีภัยบอกคืนลาสิกขากลับไปเป็นคฤหัสถ์คำว่า กุมพีละภัยนี้ก็เป็นชื่อแห่งความที่ว่า เป็นคนที่เห็นแก่ปากเห็นแก่ท้อง นี่เรียกว่ากุมพีละภัย นี่กุมพีละภัยคือ เห็นเป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้องนะกินไม่หยุดไม่หย่อน อันนี้ก็เรียกว่า อาวัฏภัยเป็นอย่างไรคือภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรบางคนในโลกนี้เริ่มต้นด้วยศรัทธาเข้ามาในพระพุทธศาสนาออกจากบวชออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตคิดว่าเราถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัส อุปายาสครอบงำตกอยู่ในกองทุกข์มีทุกข์ประดังเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อน ปัญหาสิ่งโน้นปัญหาสิ่งนี้ เอ๊ะทำอย่างไรเนาะ เราพึงจะออกจากกองทุกข์ไม่ต้องกลับมาเกิดนี้ ทำอย่างไรเนาะถึงจะทำให้ทุกข์เนี่ยมันสิ้นสุดหมดออกไปท่านก็เห็นทางก็เธอก็เข้ามาบวชนะท่านก็เข้ามาบวชนะ พอบวชแล้วในเวลาเช้า ครองอันตราวาสกะถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตตามหมู่บ้านหรือนิคมไม่สำรวมกายวาจาและใจ ไม่มีสติสัมปชัญญะที่ตั้งมั่น ไม่สำรวมอินทรีย์ เธอเห็นคหบดีบุตรของคหบดีในหมู่บ้านหรือตำบลอิ่มหมีพลีมันสุขสมบูรณ์พรั่งพร้อม บำรุงบำเรอตนด้วยกามคุณห้าในที่นี้กามคุณห้าในที่นี้ก็เหมือนว่าไปเห็นเขาแล้วโอ้ยอยู่สุขสบายเนาะมีบ้านใหญ่โตมีเงินมีทอง เพียบพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างอันนี้ท่านเรียกว่ากามคุณห้า ท่านขาดสติคิดไปว่าโอ้ยเนี่ยนะเดินไปไม่สำรวมนะ เมื่อก่อนเราเป็นคฤหัสถ์ เราก็อิ่มเอมก็พรั่งพร้อมมีคนเนี่ยนะบำรุงบำเรอตนเรามีพร้อมทุกอย่าง ด้วยกามคุณห้าหรือว่าทรัพย์โภคะ ในตระกูลของเราก็มีอยู่พรั่งพร้อมอยู่แล้ว เราสามารถใช้สอยบริโภคทรัพย์และก็กลับมาทำบุญก็ได้ ทางที่ดีเราควรบอกคืนลาสิกขากลับมาเป็นคฤหัสถ์ดีกว่า ใช้สอยบริโภคทรัพย์แล้วก็ทำบุญไปวันชาตินี้ไม่เอาละทีแรกที่เห็นว่าโอ้ยเราจะออกจากทุกข์เห็นทางว่ายังไกลเหลือเกินสึกออกมา ทำบุญดีกว่า นะและท่านก็คิดอย่างนี้แล้วท่านก็ บอกคืนลาสิกขากลับมาเป็นคฤหัสถ์ นะเรียกว่ามาใช้สอยทรัพย์ทำบุญ เธอบอกคืนลาสิกขากลับมาเป็นคฤหัสถ์นี่เรียกว่าภิกษุผู้ มากลัวอาวัตภัย หรือว่าลืมขาดสติบอกคืนลาสิกขากลับเป็นคฤหัสถ์ว่า คำว่าอาวัตภัยนี้เป็นชื่อของกามคุณห้านี่เรียกว่าอาวัตภัย ผู้ที่ติดอยู่ในอาวัตภัยก็คืออยู่ยังในโลกนี้ ภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีกสุกาภัยเนี่ยเป็นอย่างไรกุลบุตรบางคนในโลกนี้นะ มีศรัทธาออกบวชจากเรือนเบญปันปาจิตคิดว่า เราถูกชาติชรามรณะโสกะปริเทวทุกโทมนัสอุปายาสครอบงำตกอยู่ในกองทุกข์มีทุกข์ประดังเข้ามาฉะไหนหนอ การทำ กองทุกข์ทั้งหมดเนี่ยให้มันหมดสิ้นไปให้สิ้นสุดไปเสียที เมื่อทุกข์ จะหมดไปมันก็ต้องปรากฏเห็น เธอเห็นคติอยู่ในจิตคิดในใจอย่างนี้เธอก็มาบวช บวชอยู่อย่างนี้ในเวลาเช้าเธอก็ครอง <coughs> อันตราวาสกถือบาตรและจีวร เข้าไปบิณฑบาตตามหมู่บ้านหรือตำบลไม่รักษากาย ไม่รักษาวาจา ไม่สำรวมใจ มีสติสัมปชัญญะไม่ตั้งมั่น ไม่สำรวมอินทรีย์ สำรวมอินทรีย์ เธอเห็นมาตุคามก็คือสตรีในหมู่บ้านหรือในตำบลโน้นนุ่งห่มไม่เรียบร้อย หรือห่มไม่เรียบร้อยราคะรบกวนจิตของเธอเพราะเห็นมาตุคามนุ่งไม่เรียบร้อยหรือห่มไม่เรียบร้อยเธอมีจิตคิดฟุ้งซ่าน เพราะราคะกำเริบ จึงบอกคืนลาสิกขากลับมาเป็นคฤหัสถ์นี่เรียกว่าภิกษุผู้ กลัวสุสุกาภัยบอกคืนลาสิกขากลับมาเป็นคฤหัสถ์คำว่าสุสุกาภัย นี้เป็นชื่อของมาตุคามนี้เรียกว่าสุสุกาภัย ภิกษุทั้งหลายภัยสี่ประการนี้แลที่ภิกษุกุลบุตรบางคนในโลกนี้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนแล้ว บวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยนี้พึงประสบถ้าขาดสติขาดสัมปชัญญะ ให้เราท่านทั้งหลายเมื่อได้ฟัง คติหรือว่าเครื่องเตือนสติ ที่องค์บรมครูศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านทั้งหลายได้ทรงเตือนสติให้เราท่านทั้งหลายได้ระมัดระวัง แม้แต่ญาติโยมบางท่านก็เอาไปฟังได้นะไปเตือนสติเตือนใจของเรานะเตือนสติเตือนใจว่าบางครั้งเราเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้ว มีโอกาสเห็นทุกข์เห็นออกจากกองทุกข์แล้วก็โอ้พอมาเจอกับตนเองอาจจะมาเจอปัญหาในวัดบ้างในสำนักบ้าง อาจมาเจอปัญหาเพื่อนผู้ ประพฤติพรหมจรรย์รวม ที่อยู่เดียวกัน เรียกว่าไม่ไว้วางใจทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันก็เจอภัยทั้งสี่เหมือนของภิกษุเหมือนกัน เนาะจะบอกคืนลาสิกขาคือออกไปเป็นคฤหัสถ์อยู่บ้านเงี้ยนะ ทำบุญบ้างไม่ทำบุญบ้าง บางทีโกรธไปบ้างเกลียดกันบ้างอะไรกันดังว่ากันไปบ้างอันนี้ก็น่าเสียดายน่าเสียดายกับบุคคลนั้นที่ได้มีโอกาสเข้าวัดได้เข้ามาศึกษาพระพุทธศาสนาแล้วแต่ไม่สามารถที่จะ รักษา คำสอนของพระพุทธศาสนาเอาไว้ได้สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญบารมีธรรมของตนเองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะ วันนี้ถ้าเราท่านทั้งหลายลอง เตือนสติเตือนใจเนอฝ่ายอุบาสกบาสิกาก็ดี นะ ฝ่ายพระภิกษุสงฆ์ก็ดีเนี่ยถ้าเราเจออันนี้ปุ๊บเราก็จะได้พระสูตรนี้แล้วก็นำมาเตือนสติเตือนใจเรา ได้เป็นข้อคิดนะได้เป็นกำลังใจให้เราสู้นะ ไม่อยู่ที่ตัวของเราทั้งนั้นไม่จะอยู่ที่คนอื่น ใครอื่นที่ไหนเลยนะ ก็ด้วยอำนาจของธรรมให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญในธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเทอญ